มาแนะนำสรรพคุณและประโยชน์ดอกมะลิและน้ำดอกมะลิค่ะ สวัสดีค่ะ แม่น้องนะคะ จากช่องครัวแม่น้องค่ะ วันนี้แม่น้องจะมาแนะนำสรรพคุณและประโยชน์ดอกมะลิและน้ำดอกมะลิค่ะ น้ำดอกมะลิ กลิ่นหอมชื่นใจ คลายร้อน คลายเครียดนะคะ แต่มะลิที่เราจะใช้ในส่วนของการทำน้ำลอยดอกมะลินะคะ ควรจะมั่นใจว่าเป็นมะลิที่ปลอดสารนะคะ หรือเป็นมะลิที่เราปลูกเองนะคะ จะได้มั่นใจว่าสะอาดและปลอดภัยค่ะ เพราะว่ามะลิเนี่ย ถ้าเราไปซื้อเขามาเนี่ย ส่วนมากแล้วถ้าเขาปลูกตามไร่นะคะ เขาเอามาขายเนี่ย ส่วนมากมะลิเนี่ยจะใช้ยากำจัดศัตรูพืชค่อนข้างจะเยอะนะคะ ควรจะมั่นใจว่ามะลิที่เรานำมาทำน้ำลอยดอกมะลินะคะ เป็นสวนมะลิเกษตรอินทรีย์จริงๆค่ะ ที่เขาไม่ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช ก็จะมีความมั่นใจในการเก็บดอกมะลิเป็นสมุนไพรในครัวเรือนนะคะ การทำน้ำลอยดอกมะลินะคะ ก็แค่เราเก็บมะลินะคะ อาจจะไปเก็บจากต้นของเรามาเองก็ได้นะคะ อยากให้เด็ดในช่วงเช้าตรู่นิดนึงนะคะ แล้วก็นำมาล้างฝุ่นให้สะอาดและสิ่งสกปรกออกไปนะคะ สลัดน้ำออกเบาๆค่ะ เตรียมน้ำดื่มสะอาดหนึ่งแก้วนะคะ แล้วใช้ดอกมะลิ สามถึงสี่ ดอก ลอยในน้ำค่ะ แล้วก็หาฝาปิดแก้วนิดนึงนะคะ แล้วนำไปแช่ในตู้เย็นค่ะ เวลาดื่มนะคะ ดื่มเฉพาะน้ำดอกมะลินะคะ จะได้รับกลิ่นหอมเย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ และรสชาติของน้ำดื่มนะคะ ก็จะมีรสพิเศษออกรสหอมๆ รสของน้ำไม่เหมือนกับการทานน้ำเปล่านะคะ กินแล้วจะรู้สึกได้ว่าชื่นใจ ดับกระหาย คลายร้อน รู้สึกหายอ่อนเพลีย นะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังแล้วก็สดชื่นค่ะ และหากใครได้ลองดื่ม จะช่วยกระตุ้นอารมณ์ให้เกิดความรู้สึกตื่นตัว ถ้าได้ดื่มน้ำลอยดอกมะลิช่วงเช้า ก็จะเหมือนมีพลังสำหรับวันใหม่ ทำให้สดชื่นทั้งวันนะคะ ในบางครั้งก็มีการเก็บดอกมะลิแห้ง ไว้ปรุงเป็นเครื่องดื่มร้อนเช่นกันค่ะ โดยการนำดอกมะลิแห้งสักสิบดอกนะคะ ต้มหรือชงน้ำร้อนดื่มนะคะ ก็จะเป็นยาสมุนไพรบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่นได้ค่ะ สำหรับในทางสรรพคุณยาไทยนะคะ ดอกมะลิอยู่ในตำรับยามากมายหลายตำรับ ที่รู้จักกันดีก็คือหนึ่งในตัวยาสมุนไพรที่เรียกว่าพิกัดเกสรทั้งห้า เกสรทั้งเจ็ด และเกสรทั้งเก้า ซึ่งเป็นตำรับยารวมเกสรหรือดอกไม้ตั้งแต่ ห้าถึงเก้า ชนิด ซึ่งเป็นกลุ่มของยาหอม ยาบำรุงหัวใจ บำรุงร่างกาย หากกล่าวเฉพาะดอกมะลิก็เป็นยารสหอมเย็น มีสรรพคุณบำรุงหัวใจ ช่วยให้แช่มชื่นใจ แก้อ่อนเพลีย ชูกำลัง แก้ร้อนใน กระหายน้ำ หากพิจารณาตามตำรายาไทย ก็จะกล่าวถึงสรรพคุณของมะลิ ใช้บำรุงหัวใจ ดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ ทำจิตใจให้ชุ่มชื่น บำรุงครรภ์รักษา แก้ร้อนใน กระหายน้ำ แก้เจ็บตา และยังมีรสฝาดสมาน ช่วยสมานท้อง แก้บิด แก้ปวดท้อง แก้แผลเรื้อรัง ผิวหนังเป็นผื่นคัน และดอกสดนำมาตำใส่พิมเสน สุมหัวเด็ก แก้ซาง แก้ตัวร้อน แก้ไข้ค่ะ และในตำรับยาหอมหลายตำรับก็จะมีมะลิเป็นตัวยาด้วย เช่น ยาหอมเทพจิต ยาหอมนวโกฏ ยาหอมทิพโอสถ และยาหอมอินทรจักร ซึ่งมีสรรพคุณบำรุงจิต บำรุงหัวใจ ช่วยให้จิตใจชุ่มชื่น แก้ลม วิงเวียน ปัจจุบันในวงการอโรมาเทอราพีหรือสุคนธบำบัด ได้มีการนำน้ำมันหอมระเหยจากดอกมะลิ มาช่วยส่งเสริมหรือบรรเทาอาการเกี่ยวกับจิตใจ เช่น แก้อ่อนเพลีย คลายเครียดด้วย ซึ่งอุตสาหกรรมการสกัดน้ำมันหอมระเหยกลิ่นมะลิก็ยังนำมาใช้กับผลิตภัณฑ์อีกมากมาย เช่น สบู่ น้ำหอม น้ำมันในกิจการสปา อย่างไรก็ตามนะคะ หากผู้ที่ชื่นชอบมะลิก็ไม่ควรกิน หรือดื่มมากเกินไป เนื่องจากหลักการแพทย์แผนไทยกล่าวว่า ดอกมะลิเป็นยารสหอมเย็น แต่ถ้าใช้สมุนไพรรสแบบนี้มากเกินไป ก็จะส่งผลแสลงกับโรคลมจุกเสียดแน่น หรือจากประสบการณ์ที่มีการกล่าวขานถึง เมื่อดื่มน้ำดอกมะลิหอมอร่อยนี้มากเกินไป จะรู้สึกอึดอัด หรือเอียน รู้สึกแน่นในท้องได้ ให้ใช้ดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว ช่วงเช้าและบ่ายๆ ในวันที่อากาศร้อนๆ จะได้ประโยชน์มากๆค่ะ มะลิถือว่าเป็นไม้มงคลของไทย แนะนำปลูกไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เชื่อว่าจะช่วยให้ผู้อยู่อาศัยมีความร่มเย็นเป็นสุข และมะลิจะออกดอกได้ทั้งปี มอบความหอมให้กับครอบครัวได้สุขชื่นใจทั้งปี และยังนำมาบูชาพระใช้ในเทศกาลต่างๆ เช่นงานสงกรานต์ งานมงคล นำติดตัวไปเคารพผู้สูงอายุ นำมาทำน้ำอบกลิ่นไทยๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากโครงการสมุนไพรเพื่อการพึ่งตนเอง มูลนิธิสุขภาพไทยค่ะ และขอขอบคุณมติชนสุดสัปดาห์ มาณที่นี้ค่ะ